ค่ะ ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าจะได้เวลาเปลี่ยนป้ายใหม่แล้วเนาะ เกมใหม่ก็มา ได้ตังค์ด้วย ก็ยังมีคนอยู่ดีสิ ทำงานช้าจังไหนดูหน่อยสิ โอ้ อย่าทำเลยแก แกก็อย่าไปทำเลย ฉันเบื่อ ยังไม่เสร็จ ก็ขอโทษนะคะที่แบบดูเหมือนว่าเพื่อนๆทุกคนจะเห็นว่าเสียงเราแปลกไปเนาะ ที่เพราะเสียงแปลกไปก็เพราะว่ากล่องนี้มันแบบกล่องตรงเนี้ยมันคือมันอัดเสียงแบบไม่แบบไม่ตรงกับเรา เสียงก็จะเหมือนคนอื่นไปเลยก็ได้ งั้นเดี๋ยวเราก็จะวันนี้เราก็จะพาเขาไปเที่ยวสวนสาธารณะกัน ถามว่าไปเที่ยวได้ไงนะเหรอ ไม่ต้องห่วงไป วันนี้ฉันจะมาแนะนำวิธีกดไปตรงนี้ แล้วก็ นั้นจะมา แล้วก็มาสองคนเลย แล้วก็เราจะไม่ให้มันทำงานแล้ว ไม่ทำแล้ว ถูก ฉันจะไม่ทำงาน ฉันก็จะไม่ทำงานแล้วเหมือนกัน ไม่ทำ เพราะว่าลาออก หัวหน้าให้ทำงานเกินขีดจำกัดนะ อ้าว ทำไมไม่เข้ามาล่ะ อืม เข้าพร้อมกันไม่ได้งั้นเหรอ โอเคเคเออ ตอนนี้รู้สึกว่าเธอก็ค่อนข้างอยากจะทำอะไรอ่ะ ให้อาหารปลาดีไหม โอ้โห หกสิบเชียว งั้นเธอก็ เจ้านี่ล่ะ หกสิบเชียวเหรอ เออ ช่างเถอะ เจ้านี่ล่ะตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบแน่ <laughs> ฮ่าดูเหมือนว่าตอนนี้เธอกำลังเล่นเรือแคนูนะ ไหนล่ะ ก็รอดูตรงนี้ดีกว่า โอ้ย รู้สึกว่า เอ่อ คุกกิ้งโน้ตจะเล่นเก่งมากนะ เธอควรจะไปเป็นนักกีฬา นี่ก็หาเสียงไปแต่ไม่มีใครมาหรอก ทางนู้น ก็รอให้นางทำงานไป อะสามารถทำอะไรได้นะ โอเค ตอนนี้ เธอก็ เดี๋ยว แค่นี้โอ้ ทำไมแพงจังอะ หนึ่งพันใช่หรอ อะ ตกปลาแล้วกันค่ะ เจ้านี่ก็หาเสียงไปเนาะ ต้นซากุระนี่สวยจังถอนกลับบ้านได้ไหมเอ่ย เดินช้าจังว่าไหม ไหนเราขอดูตอนมันตกปลาหน่อย ตอนนั้นเราเคยโหลดอัพ บ้าเหรอ อ่าฮะ โอ้ มีปลาสักตัวไหมเอ่ย ไม่มี แล้วแกจะเอาขึ้นมาทำไมเอ่ย เราอยากให้มันแต่งตัวจัง งั้นเดี๋ยวเราขอเวลาไปดูในเมืองหน่อย แล้วก็จะจัดการซื้อของเพิ่มให้นี่ ตอนที่แบบยังไม่ได้ซื้อเจ้านั่นใช่ไหม แบบตู้เย็น ตู้เย็นใช่ไหมที่ยังไม่ได้ซื้อ แต่เดี๋ยวไหนตู้เย็นล่ะ ตู้เย็น พานาโซนิก มีแต่ลิ้นชักเก็บของฮะ ตู้เย็น อ๋อนี่ไงตู้เย็น งั้นเดี๋ยวเราจะซื้อตู้เย็นที่หนึ่งร้อยบาทแล้วกัน โอ๊ยตายฉันก็เลยสามสิบแปดบาทอะสิ แต่ไงตู้เย็นก็ยังเป็นตู้เย็นนะนะ นั่นไงฉันเหลือละสามสิบแปดบาท เรียบร้อยค่ะ อ่ายังใช้ไม่ได้นี่ นี่คือบ้านของมันนะ ฉันอยากเอาต้นซากุระไปปลูก ที่อื่น ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามป้ายโฆษณาอันใหม่อะค่ะ อุ้ยอะไรอะ ว้าว อยากเปิดให้ทุกคนดูจัง แต่ไม่เอาอะ นี่อะไร เฮ้ย ก่อสร้างได้ด้วย เสร็จฉันล่ะ แต่ฉันอยาก อุ้ยก่อสร้างได้ด้วยค่ะ ฉันจะก่อสร้างมาแล้วนะคะทุกคน ฉันไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้ว ฉันจะก่อสร้างมัน ก่อสร้าง จะบ้าหรือไงแก แบบสงสัยเขาจะบ้าไปแล้วล่ะแก อาบูอาบูอาบีอาบู ไหนอะร้านสุนัขจำได้ว่าอันนี้ไง โอ้กดสร้างไม่ได้ ยังก่อสร้างไม่ได้ ช่างมันเถอะงั้นก็ก่อสร้างร้านเหมียวก่อนละกัน นะ เจ้านี่ยังก่อสร้างไม่ได้นะคะ สิ่งที่ก่อสร้างได้ก็เจ้านี่ งั้นก็ก่อสร้างเลย
เหมียว
อ้าวไม่มีตังค์พอนะสิ หนึ่งพันบาท คนสี่คน ฉันมีคนแค่สองอะแกอืมน้ำหวาน
อืมหวาน อันนี้
โอเค ไหนดูหน่อยสิเจ้านี่ล่ะ ยังไม่ได้ ได้แล้วหนึ่งพันคนสี่คนเหมือนกัน ไทยรัฐจะส่งมาทำไม ก็ ร้านนานี้หรอ ไม่ใช่ของเราหรอกค่ะ ซีแคน รอแป๊บนะคะ อืม ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะเอาลงเฟซค่ะ ว่าเราเรเช็คโสดเขาไว้ เฮ้ย จะบ้าเหรอ ฉันไม่ลงหรอก มันไม่ใช่เวลามาลงเดี๋ยวบอกก่อนนะคะ ฮ่า ฮะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้วเมื่อกี้มัน โอ้ โอ้ กิ่งไผ่ไม่อายเหรอ มีคนมาขอเป็นเพื่อนฉันค่ะ ชื่อว่ากิ่งไผ่ไม่อาย อายนี้ฉันรู้จักแต่กิ่งไผ่ฉันไม่รู้จักอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน นะ เฮ้ย นี่เหรอ โอ้ยบอกคนหนึ่งคนเองอ่ะ ฮึมฉันจะสร้างตังพวกแกเสร็จกันแล้วยังเนี่ย ตอนนี้กิ่งไผ่ไม่อายมาขอเป็นเพื่อนแล้วล่ะค่ะ อืมตกปลาก็เสร็จแล้วเจ้านี่ล่ะ ใกล้เสร็จแล้วยัง
Yucca Burner. Ooh, Tigas. Berkey Nervna. Bondaglarm.
อืม
Tambeso Getsa.
แล้วเจ้านั่นตกปลาเสร็จแล้วยัง ฮ่ารีบเสร็จจะได้ไหม เออช่างเถอะเสร็จแล้วค่ะ อุ้ยได้แล้ว อุ้ยดูกันชัดๆค่ะ ถ่ายเอาไว้ เรียบร้อยค่ะ เย้ ได้ปลาแล้วน่าเกลียดจังปลา เย้ฮูเย้ เย้ ได้เหรียญทองแล้วนะคะ โอ้ยได้ตังค์ตั้งหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ย ไหนเจ้าบ้าเสร็จหรือยัง โอ้โหมีตั้งหกอันแล้วค่ะ งั้นเราจะทำให้เป็นห้าเหมือนเดิมโดยเจ้านี่ ห้าเลยพี่ ได้ ได้เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้ว ถ้าใครกลับบ้านไม่เป็นก็ให้ไปแบบนี้นะคะ ก็เดินกัน ฉันเดินก่อน ไม่ทันไหม อุ้ยตายตู้เย็นใหม่อ่ะแก เดี๋ยวค่อยซื้อโซฟาได้ไหมอ่ะ อยากอยากลองใช้ตู้เย็นใหม่อ่ะ อุ้ยดูสิมีเหล้าอย่างเดียวอะเหล้ากับแอปเปิ้ลน่ะ แล้วก็จาน รู้สึกว่าจะไม่มีของเลยอ่ะแก ตอนนี้ก็ให้นาง ต้นซากุระนี่ขอบอกนะคะทุกคน อย่าทิ้งเด็ดขาด รู้ไหมคะทำไมอย่าทิ้งตอนนั้น เคยเอามาแล้วค่ะเสร็จแล้วรู้ไหมทำไม เคยเอามาแล้วเสร็จแล้วทีนี้ก็ เอ้ย เดี๋ยวก่อน นั่นแหละเคยเอามาแล้ว เดี๋ยวมาลองดูทีวีดูสิ ยืนดูนะแก ขอเล่นทีวีหน่อยแก แกนั่งนี้เหรอ นั่งดูเลยเพ่ ย่อเข่าดูนะคะ ไม่มีอะไรก็เลยต้องย่อเข่าดู โอเคเราไปดูบ้านเจ้า เอ้ย เออไม่ใช่ เฮ้ย ร้อนตัวจังอาบน้ำหน่อยดีกว่า แล้วเมื่อกี้ไปตกปลามาปลาเหม็นคล้ามากหมุนตัว โอ้โห แก้ผ้าเฉย ก็น่าละลาซิงดาดีดาดีลา เพลงอะไรของแกเนี่ย ฟึบอาบน้ำเสร็จแล้ว อุ๊ย เดี๋ยวไม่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 ล้างมือ ต้องกินข้าว
หอมแต่งตัวไหม
ฉันว่า โอ้ไม่แต่งตัวจ้ะ ฉันว่าดูทีวีน่าจะดีกว่านะ ใช่ ฉันอยากดูทีวีอะ ตอนนี้การนอนของเราลดลงนะคะ
อันนี้น้ำหวานไหม
ไม่ใช่น้ำหวานตัวนู้น อันนี้คือเรานะ น้องอย่าดังนะโอเคไหมพี่อัดคลิปอยู่นะพี่ไม่ได้เล่น งั้นก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย ตอนนี้รู้สึกว่า นางจะดูทีวีอย่างมีความสุขเลยนะคะ น่าจะติดหน้าต่างตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่มีหน้าต่างเลย ต้องติดหน้าต่างให้ทั่วเลย งั้นก็ขอลาไปก่อนนะ ถ้าซื้อแผนที่ได้ก็จะซื้อนะ บ๊ายบาย เฮ้ย ได้ยินเสียงดูทีวีไหมน่ะ อยากได้ดอกซากุระแบบนี้นะคะ งั้นก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย